ไปไปพี่น้องจ้า สิพาไปเบิ่งหน่อไม้ จะแกงหน่อไม้ให้กินเด้อมื้อนี้พี่น้องจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกอหน่อไม้ ข้างนาข้างห้วยนี่ เบิ่งเด้อ ท่งนา นาจินนี่เด้อนี่เด้อ ป่ายาง นี่ฝั่งนั่นก็ของจินนี่เด้อนี่ ทางนี้ก็แม่นพี่น้องจ้า สวนยางเด้อนี่เด้อ มาหยอดน้ำกรดก็เลยมาเบิ่ง มาเบิ่งหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มีบ่เนาะ แกงหน่อไม้สู่กิน มาเบิ่ง มาเบิ่ง อ้าว เจอแล้ว เจอแล้ว เจออยู่พี่น้องจ้า หน่อไม้ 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 สองหน่อ สองหน่อนี่น้อยนี่พี่น้องจ้า นี่ละ พอดีละนี่ แกงเลย โอ้ พี่น้องจ้า คือบ่มีแฮงหักให้บาด โอ้ พี่น้องจ้า หักต่ำโพดบ่ <laughs> โอ้ เกือบแม่นบ่ได้กิน สองหน่อ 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 โอ้ มาอีกฝั่งหนึ่ง มันหน่อใหญ่โพดพี่น้องจ้า ยาวแล้วนี่ หน่อยาวแล้ว หาเอาหน่อนี่น้อย ยา เห็นอีกแล้วหน่อหนึ่ง ใส่ละ นี่นี่พี่น้องจ้า นี่หน่อนี่น้อย เอาเลยนี่ หน่อนี่น้อย นี่ละ หน่อใหญ่มักหน่อนี่น้อย ส่ำนี่ละนี่ พี่น้องจ้า กอนี่ก็มีเด้พี่น้องเอ้ย นี่ ใหญ่โพดนี่ก็ได้ อันนี้ก็ใหญ่โพด เดี๋ยวหาอีกก่อน หาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย เอาหน่อน้อยพอดีแกง แกงแซ่บๆนะ เจออีกแล้วนี่ เจออีกแล้ว หน่อนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว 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 เอ้ยจ้า พอดี พอดี พอดีแกง บ่มักหน่อใหญ่ โอ้ หลายอยู่เด้พี่น้องจ้านี่ นี่หน่อหนึ่งนี่ มันใหญ่สูงยาวอาดลาดโพด พี่จินนี่บ่เอา พี่จินนี่เอาส่ำนี้ หน่อนี่หน่อย หน่อไม้ที่ทุ่งนาเองเด้อนี่เด้อ ปลูกเองเด้อนี่ นี่ ส่ำนี่ละพี่น้องเอ้ย นี่ละ หน่อส่ำนี่ละ โอเค ไปแกงกันเลยจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้พบกับจินนี่พาเพลินอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้จินนี่มีเมนูแกงหน่อไม้จ้า แกงหน่อไม้มาฝากกันจ้า มาซิมเลยพี่น้องจ้า กระติบข้าวน้อยคู่ใจมาอีกแล้วจ้า มาเด้อจ้า กินนำกันจ้าพี่น้องจ้า ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงจ้า แกงหน่อไม้ ใส่ผักขาพี่น้องจ้า ใส่อีปูนำพี่น้องจ้า ปูดองจ้า ผู้ใดบ่ได้ลองเด้อจ้า ลองเลยเด้อจ้า แกงหน่อไม้ใส่อีปูดอง แซ่บแซ่บ คำแรกจ้ะ แซ่บอีหลีเด้อ แกงฮ้อนๆ ใหม่ๆ เลยพี่น้องจ๋า เฮาแกงใส่ปูดองนำมันสิหอมเนาะจ้ะ อาหารบ้านๆ แต่รสชาติแซ่บเวอร์จ้า ผักขาพี่น้องจ้า ยอดผักขาอวบๆ เลย แกงใหม่ๆ ฮ้อนๆ เลยพี่น้องจ้า แซ่บ บอกได้คำเดียว แซบอีหลีเด้อ อาหารบ้านๆ รสชาติสุดยอดจ้า ค่ะ แกงแบบทุบเปะทุบเปะเนาะจ้า เป็นตอนใหญ่ๆเลย แกงแบบนี้นี่แซ่บพี่น้องจ้า ปูดอง ต้มใส่ มันจะแบบกลิ่นหอมนะจ๊ะ มันจะมีกลิ่นหอมของอีปูดอง ดูดนิ้วพร้อมพี่น้องจ๋า แซ่บหลาย ผักค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อจ้า เดี๋ยวมื้อหน้าสิเอาเมนูแซ่บๆ มาฝากอีกเนาะจ้า คลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ